เดี๋ยวพามาเบิ่งการฟาดข้าวนะครับ หรือว่าตีข้าวนะครับ แบบสมัยโบราณนะครับ ฟาดข้าวยามกลางคืนอากาศเย็นๆ นี่ครับ อากาศกำลังสิเริ่มหนาวเนาะ เป็นข้าวดอนะครับ นี่คือการตีแบบสมัยโบราณนะครับ แต่ก่อนพ่อแม่เฮากะพาเฮ็ดแบบนี้นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนบ่มีรถเกี่ยวรถสีนะครับ อันนี้เป็นข้าวดอนะครับ เหตุผลที่ต้องมาตีเอาเองเกี่ยวมือนะครับ มันบ่หลายครับ ข้าวอยู่นี่ 100 มัดนะครับ 100 มัด คือใส่ข้าวดอนาโนนนะครับ อาจจะหลายคนนะครับ อาจจะบ่เคยเห็นนะครับ หรือว่าเกิดบ่ทันนะครับ เกิดมาก็เห็นแต่รถสีรถเกี่ยวนะครับ สมัยก่อนนะครับ นาเป็น 40-50 ไร่ก็พ่อแม่พาเฮ็ดจั่งซี้นะครับ แต่ว่าข้าวใหญ่ ข้าว กข ก็สิใช้รถเกี่ยวคือกันครับ มีอยู่ประมาณ 5 ไร่กว่านะครับ อันนี้มันข้าวดอนะครับ ข้าวดอมีน้อยเดียว สมัยพ่อแม่พาเฮ็ดนะครับ เพิ่นก็พาเฮ็ดยามมื้อแลงยามมื้อคืนนะครับ เพราะว่ามันอากาศมันบ่ฮ้อน ถ้าเฮาไปเฮ็ดยามเว็นนี่มันฮ้อน 100 มัดนี่ก็ใช้เวลาประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมงนะครับ 3 ชั่วโมงพู้นละ กว่าสิแล้วครับ สมัยก่อนผมนอนนาตีข้าวกับซุมน้า เฮ็ดนาร่วมกันก็ประมาณ 50 ไร่ ใช้เวลาอยู่หลายมื้อ ตีแล้วก็ตากลาน ลานก็เฮ็ดเอาลาดขี้ควาย แต่สมัยนี้เบิดไปแล้วครับ วิถีชีวิตแบบนั้น คันข้าวมันบ่แห้ง มันกะ ผมให้เบิ่งนะครับ ถ้าเกิดข้าวมันบ่แห้งเนี่ย มันก็ตีบ่ค่อยออกนะครับ อันนี้ผมตากไว้มื้อหนึ่งแล้วนะครับ มันแดดดีอยู่นะครับ กะเหลือแต่เม็ดลีบนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ข้าวที่ได้กะลงมือเฮ็ดไปหว่างแลงนะครับ แป๊บเดียวนะครับ อยู่นี่ประมาณสอบกว่านะครับ เหลืออยู่นี่นะครับ กะข้าวมันหน่อยนะครับ ข้าวมันหน่อยเลยเกี่ยวมือนะครับ เกี่ยวมือ เกี่ยวมือแล้วก็มาตีเอานะครับ บ่คุ้มค่าเกี่ยว ถ้าเฮาจ้างรถเกี่ยวไร่หนึ่งก็ประมาณ 700 อยู่นี่มันบ่ฮอดไร่นะครับ นามันน้อยๆหนึ่งอยู่โน่นนี่ครับ อยู่ใกล้บ้านนี่ครับ คือปกติผมให้พี่น้องมันเฮ็ดกินมืดนะครับ บ่เห็น อยู่ข้างเฮือน ตรงที่สร้างเฮือนเนี่ย มันเป็นไฮ่มันนะครับ ยังบ่มี ตั้งแต่ให้พี่น้องเฮ็ดหลายคนเนี่ย เพิ่นบ่มีคนใดที่เพิ่นเฮ็ดนานะครับ บ่มีคนใดเฮ็ดนาใส่นะครับ มีแต่ปลูกอ้อยปลูกมันนะครับ มันมีอยู่นิดเดียวนะครับ นาบ่พอไร่กะ มันอยู่โน่นนะครับ เพิ่นก็เลยบ่ใคร่ใส่ข้าวนะครับ แต่ผมกะมาเฮ็ดนา อันข้าวใหญ่ก็มีอยู่ 5 ไร่กว่านะครับ ข้าวใหญ่ข้าว กข นะครับ มันบ่ทันได้เกี่ยว ก็เกี่ยวประมาณกลางเดือนพุ้นล่ะครับ กลางเดือนพฤศจิกานะครับ อันนี้เป็นข้าวดอนะครับ หลายๆแปลงเขาเจ้าก็เกี่ยวกันเบิดแล้วนะครับ ใส่รถเกี่ยวรถสีก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าอันนี้มันหน่อยนะครับ 110 มัดนะครับ ได้ 110 มัดนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งใกล้ๆเนาะ กะ นี่ครับ ฮวงก็ประมาณนี้นะครับ คือข้าวนาโนนนะครับ ต้องใส่ข้าวดอนะครับ ข้าวนาโนนต้องใส่ข้าวดอนะครับ ให้เบิ่งวิถีชีวิตนะครับว่าแบบดั้งเดิมนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งไม้ตีนะครับ ไม้ตีก็จะเป็นจังซี่นะครับนะ หลายคนจะบ่เคยเห็นเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่ง มันสิยาวข้างหนึ่ง สั้นข้างหนึ่งนะครับ คันมัดก้าน้อยนะครับ มัดฟ่อนข้าวน้อย บ่แม่นมัดก้านะครับ เฮาก็ต้องย่น อันนี้นะครับ ย่นข้าวนะครับ มัดข้าวให้มันสั้นๆ เวลาเฮาขัดนะครับ เวลาเฮาขัดมันสิแน่น เดี๋ยวผมสิขัดให้เบิ่งนะครับ วิธีการขัดก็ได้หลายแบบนะครับ อันนี้ก็คือผมขัดแบบนี้นะครับ ผมขัดแบบนี้นะ แล้วก็หมุนกลับมาจังซี่นะครับ หมุนกลับมา นี่ครับ หมุนกลับมามันสิขัดอยู่จังซี่นะครับ เนี่ย กะบิดเข้านะครับ มันก็สิแน่น เฮาก็ตีได้เลยนะครับ เป็นหลักการนะครับ แบบสมัยโบราณนะครับ สมัยก่อนพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดนากะ ตะกี้นาพ่อแม่ผมนี่ครับ เฮ็ดร่วมกันกับพี่กับน้องเพิ่นนะ ประมาณ 50 ไร่นะครับ ก็เฮ็ดสูตรนี้ตีเอานะครับ ลานก็เฮ็ดเอาเองนะครับ ลานก็ลาดขี้ควายนะครับ ลาดขี้ควายบักใหญ่นะครับ แล้วก็ยามมื้อแลงก็นอนข้างกองฟืนกองไฟนะครับ แล้วก็คันมื้อใดอันนี้แน่ก็ตีเข่านะครับ ยามคืนตีเข่านะ นะครับ ให้เบิ่งประมาณนี้นะครับ